สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนมาเก็บผักสลัดกันนะคะ อันนี้เนปลูกไว้ช่วงสปริง ผ่านมาประมาณ เกือบเดือนหนึ่งได้แล้วนะ ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ไปดูกันว่าผลผลิตของเราจะสวยงามแค่ไหน
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูตั้งแต่ตอนหย่อนเมล็ดเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เริ่มทำแปลงปลูกก่อน ยกแปลงขึ้นมานิดหน่อย ทำร่อง แล้วก็โรยเมล็ดค่ะ เมล็ดของเราก็จะเป็นเมล็ดที่ผ่านการโค้ดมาแล้ว พวกนี้ก็จะมีพวกสารที่ทำให้ เอ่อ เมล็ดมันเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ ทำให้เราสามารถหย่อน เมล็ดต่อเมล็ดได้นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการถอดออกเวลามันขึ้นซ้อนๆกันมากๆ หลังจากนั้นเราก็กลบดินก็จะเห็นว่าแถวไม่ได้ตรงเท่าไหร่ เราเป็นมือใหม่นะคะ แต่เชื่อว่าเราทำได้ค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะเห็นเขียวๆขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือผักสลัดของเราเอง จะเห็นได้ว่ามันก็เบี้ยวไปตามที่เราหย่อนเมล็ดนั่นแหละค่ะ
อัปเดตผลงานหน่อยนึงนะคะ หลังจากที่เราโรยเมล็ดจำได้ไหมที่เราทำสามแถว แถวกลางอันเนี้ยคือเก็บเกี่ยวไว้หมดแล้ว จนเอาต้นแตงกวามาลงใหม่ละ แล้วก็แถวริมก็ยังเป็นสเปนิชอยู่ ซึ่งก็เก็บไปขายแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่จะเก็บเห็นไหมมันจะเริ่มหยุดหยุดผลิใบแล้ว เริ่มเป็นดอกแล้ว ส่วนฝั่งนี้ที่เราหยอด อันนี้ก็รอให้มันโตอีกหน่อยหนึ่งจะได้ขายได้ เป็นผักสลัดนะ หัวใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็ตัดไปขายแล้วเหมือนกันแหว่งๆเนี่ย ขึ้นทุกต้น น้องผักสลัดหัวของเรา หัวหนึ่งก็ใหญ่มากเลย อันนี้มือเนี่ยก็ใหญ่แล้วนะ อันนี้ก็จะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้มันปลูกติดกันไปหน่อยนึงมันก็เลย แน่น อันข้างๆนี่คือต้นแตงกวานะคะ อันนี้แหว่งไปแล้วเพราะว่าเก็บเก็บไปขายแล้ว ที่เห็นแหว่งๆคือเก็บไปขายแล้ว นี่นะคะ แถวนี้ทั้งแถวเลยคือ สามารถเก็บขายได้แล้วอาทิตย์นี้ เดี๋ยว จะมาให้ดูตอนที่ตัดออกนะคะ ว่าใส่ถุงแล้วก็จะขายเป็นยังไง ค่ะจะเริ่มเก็บ
เกานี้นะครับ
lettuce แล้วนะคะ
เกา เกานี้นะครับ
นี่คนสวนคนสวน
สวัสดีครับ
คนสวนอยากออกกล้อง
สวัสดีครับเกานี้นะครับ
ผมจะเก็บ
ผมจะเก็บ
lettuce. Now I put it in the bag.
หนึ่งหัวนะคะ เราจะขายกันที่ สี่เหรียญ
Is that big enough?
Yep
Is that four dollar head or a five dollar head?
อ่าอีก อันนึง I don't know, your mom said it had to go five, but
A head of lettuce in the store costs a dollar.
I know. Something but นะคะ
Some beautiful produce there.
ทำ close up หน่อย
คราวนี้นะครับ
ได้มาแล้วค่ะหนึ่งหัว This one is small.
อันไหนเลอะดินนะคะ ก็ต้องเอามาล้างซะหน่อยหนึ่ง แต่ปกติแล้วถ้าไม่เลอะอะไรเราก็ใส่ถุงเลยค่ะ
See who can pick the big one.
I'm picking up the big one. This is a good brand, a good variety. I like it.
แถวนี้นะคะ จะเป็น romaine lettuce นะคะ อันนี้คือดึงออกไปบางส่วนแล้วนะ เห็นไหมเนี่ยตัดไปขายแล้ว บางส่วน เพราะว่ามันแน่นเกิน ตอนที่เนปลูกนะคะ ก็จะใช้เมล็ดปลูก เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนก่อนปลูกเป็นยังไง
อันนี้นะคะเป็นการปลูกผักสลัดโรเมนนะคะ ก็จะใช้คล้ายๆเป็นตัวเขย่าให้เมล็ดมันไหลออกมา เพราะว่าเมล็ดของเราไม่ได้มีการโค้ด เมล็ดเล็กมากๆเลย เหมือนผงอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็โรยรอบๆเลยค่ะ ยกแปลงแล้วก็โรยเลย คราวนี้
มันขึ้นกล้องเนาะพวกผักพวกเนี้ยเนาะ นี่นะคะ แล้วนี่ก็คือ หลังจากปลูกแล้ว แน่นมาก อันนี้เนี่ยเก็บขาย ก็จะถอน แบบตัดทั้งต้นเลยอะค่ะ เห็นไหมตัดทั้งต้นแล้วก็เอาใบ ใส่เข้าไปในถุงขายเป็นผักสลัดนะคะ เนใส่ไปประมาณ แปด แปดต้นได้นะคะ แต่ก่อนมันเล็กกว่านี้ อันนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วไง หลังจากที่ดึงออกอะ่ะ มันก็ใหญ่ขึ้นแล้ว เนก็เก็บประมาณ รอบนี้น่าจะสักสักห้าต้นก็เต็มถุงแล้วนะคะ ห้าต้นเนก็ขายสี่เหรียญค่ะ ประมาณร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน เราเน้นขายแพงนะคะ <laughs> แต่คนจะซื้อหรือเปล่าแล้วแต่ลูกค้าเลย งั้นก็
อันนี้ก็เป็นเซตสุดท้ายแล้วอะค่ะ ต้องตัดไปขายทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าสมมุติมันเริ่มขึ้นมาแทงยอดแบบนี้แสดงว่ามันจะเริ่มขมแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออกให้หมดแล้วก็ไปขายนะคะ รอบหลังๆนี้สักประมาณ หกเจ็ด อาทิตย์หลังจากนั้นนะคะ ก็จะต้องทิ้งเยอะเหมือนกัน เพราะว่า ลำต้นมันเริ่มสูงแล้ว เราก็ไม่อยากขายของไม่ดีให้ลูกค้านะคะ ก็จะเลือกแต่ต้นอ่อนๆให้เขา จบกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย